ลืมภาพเจ้าหญิงผู้เลอโฉมไปก่อน เพราะเบื้องหลังความสวยนี้ คุณ Audrey Hepburn คือสายลับที่นาซีตามล่าตัว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในนรกที่ชื่อว่าอาเนม ออดรีย์วัย สิบห้า ไม่ได้เป็นดารา แต่เป็นอาสาสมัครพยาบาลท่ามกลางดงกระสุน ความอดอยากทำให้เธอต้องขุดหัวทิวลิปกินแทนข้าวเพื่อประทังชีวิต แต่ในความมืดเธอคือแสงสว่าง ออดรีย์จัดการแสดงบัลเล่ต์ลับหาเงินช่วยกลุ่มต่อต้าน โดยมีกฎเหล็กคือ ห้ามปรบมือ เพราะถ้านาซีได้ยินคือตายกันหมด และวีรกรรมที่โลกไม่ลืม เธอใช้รองเท้าบัลเล่ต์คู่นี้ ซ่อนรหัสลับและแผนที่ ย่องผ่านด่านตรวจนาซีหน้าตาเฉย ลองคิดดูสิครับ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องเดินสวนกับเพชฌฆาตด้วยหัวใจที่นิ่งสงบ ความหิวโหยในวัยเด็กฝังใจเธอตลอดชีวิต เมื่อโด่งดัง เธอจึงทิ้งวงการมายาเพื่ออุทิศชีวิตช่วยเด็กๆทั่วโลก เธอบอกว่า ฉันเห็นตัวเองในแววตาของเด็กพวกนั้น Audrey Hepburn ไม่ใช่แค่ดาราที่สวยที่สุด แต่เธอคือนักสู้ที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าคุณรักหัวใจของเธอ ฝากกดติดตามและคอมเมนต์ให้คุณออดรีย์ด้วยนะครับ